หญิงสาวร่างเพรียวในชุดนักศึกษากำลังจดจ่อสมาธิอยู่กับการจราจรแออัด บนถนนสายเศรษฐกิจ หล่อนนั่งกระสับกระส่าย แอบเร่งลุ้นในใจทุกๆครั้ง ที่เหลือบสายตามองตัวเลขบอกเวลาบนหน้าจอโทรศัพท์ สภาพกลางเก่ากลางใหม่ในมือ ความแน่นขนาดของผู้โดยสารบนรถประจำทาง และความร้อนของอากาศยามบ่ายคล้อย ไม่ได้สร้างความกระวนกระวายใจให้หล่อน เท่ากับทุกวินาทีที่คืบคลานเข้าใกล้เวลานัดหมาย เป็นอีกวันหนึ่ง วันที่หล่อนต้องรีบร้อนออกจากห้องเรียน มีเวลา2 ชั่วโมง รอที่เดิม ข้อความสั้นๆ หากทว่ามีแรงกดดันอย่างมหาศาล จากโปรแกรมสนทนาทางโซเชียล ทำให้ต้องรีบผุดลุกจากเก้าอี้ในห้องเรียนทันที เมื่อสิ้นคาบสุดท้ายของวัน หล่อนไม่มีเวลาอยู่ฟังรายละเอียดการทำรายงานกับกลุ่มเพื่อนด้วยซ้ำ เพราะต้องรีบเดินทางไปให้ถึงสถานที่นัดเร็วที่สุด 10 นาที คือเวลาที่เหลือ เมื่อหล่อนก้าวเท้าลงจากรถ และกระหืดกระหอบวิ่งข้ามถนนมา หยุดยืนอยู่หน้าตึกสูงขนาด 60 ชั้น หญิงสาวสูดหายใจแรงอยู่หน้าบานประตู รู้สึกถึงจังหวะหายใจถี่ขัด และอาการบิดมวนในช่องท้อง ที่กำลังตีรวนจนหล่อนขนลุกเกลียว คลิก พลันเสียงปลดล็อกจากภายใน ทำร่างเพรียวบางเผลอสะดุ้งเฮือก ทรวงอกราวกับถูกอัดลมเข้าไป จนรู้สึกจุกแน่นหายใจสะดุดไปชั่วครู่ ก่อนจะทำใจกล้า เดินผ่านประตูที่ถูกเปิดออกอย่างช้าๆ ความเย็นพุ่งเข้าปะทะเรือนกาย ซึ่งเต็มไปด้วยเหงื่อ จนรู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ หล่อนนิ่วหน้าให้กับอุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศาเซลเซียส อันเป็นตัวเลขที่ต้องจำให้ขึ้นใจ และพยายามทำตัวให้ชินกับสิ่งนี้เมื่ออยู่ที่นี่มานาน ที่ที่หล่อนเรียกมันว่า ห้องทำงาน หญิงสาวสูดหายใจแรงอยู่หน้าบานประตู รู้สึกถึงจังหวะหายใจถี่ขัด และอาการบิดมวนในช่องท้อง ที่กำลังตีรวนจนหล่อนขนลุกเกลียว คลิก พลันเสียงปลดล็อกจากภายใน ทำร่างเพรียวบางเผลอสะดุ้งเฮือก ทรวงอกราวกับถูกอัดลมเข้าไป จนรู้สึกจุกแน่นหายใจสะดุดไปชั่วครู่ ก่อนจะทำใจกล้า เดินผ่านประตูที่ถูกเปิดออกอย่างช้าๆ ความเย็นพุ่งเข้าปะทะเรือนกาย ซึ่งเต็มไปด้วยเหงื่อ จนรู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ หล่อนนิ่วหน้าให้กับอุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศาเซลเซียส อันเป็นตัวเลขที่ต้องจำให้ขึ้นใจ และพยายามทำตัวให้ชินกับสิ่งนี้เมื่ออยู่ที่นี่มานาน ที่ที่หล่อนเรียกมันว่า ห้องทำงาน สิ่งแรกเมื่อเดินเข้ามา คือจัดการกับรองเท้าคัชชูส้นเตี้ย หล่อนก้มตัวลงเก็บมันเข้าไว้ในตู้ ข้างประตู ด้วยท่าทางคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดี หากเมื่อยื่นมือที่ถือรองเท้าเข้าไป หล่อนก็ชะงักไปนิด เมื่อสายตาปะทะเข้ากับรองเท้าหนังสีน้ำตาลไหม้ขนาดใหญ่ ที่วางอยู่ก่อนแล้ว ถึงจะแน่ใจว่าคนเปิดประตูให้คือใคร หากก็ยังแอบตกใจเล็กน้อย เมื่อเห็นสิ่งของประจำตัวของเขา หลังจากเก็บรองเท้าเข้าตู้เรียบร้อย ถึงขั้นตอนสำคัญที่เธอไม่ควรลืม คือสอดมือเรียวทั้งสองข้าง เข้าไปใต้กระโปรงทรงเอสีดำสนิท แล้วใช้ปลายนิ้วโป้ง เกี่ยวชั้นในตัวบาง รูดลงมาตามเรียวขา ยกเท้าเล็กน้อย เพื่อดึงมันออกจากปลายเท้า แล้วทอดสายตามองผ้าชิ้นน้อยด้วยหัวใจเต้นตึกตัก หล่อนยัดปากกาเนื้อนิ่มของตัวเอง ใส่ไว้ในกระเป๋าราคาถูก บรรจุเอกสารการเรียนด้วยมือข้างหนึ่ง ก่อนจะกระชับกระเป๋าเข้ากับตัว ขณะย่างเท้าไปบนพรมสีเข้มเนื้อนุ่ม เดินลึกเข้าไปตามทางเดิน ความเงียบสงบที่ควรเป็นเช่นทุกครั้ง กลับมีเสียงบางอย่างดังแว่วกังวาน กระแสเสียงครวญคราง แผ่วเบา สลับกับหอบถี่ของลมหายใจ ทำให้คนได้ยินถึงกับชะงัก เนื้อตัวเย็นเฉียบลงทุกขณะ หล่อนรู้ว่าสิ่งที่กำลังได้ยินนั่นคือเสียงอะไร ยิ่งไปกว่านั้น คือกำลังก่อเกิดความรู้สึกบางอย่าง พุ่งแล่นเข้าสู่เนื้อกาย ยามเดินเข้าใกล้เสียงนั้น จนหยุดยืนอยู่ในจุดที่ทำให้หล่อนสะดุดกึก ภาพใบหน้าด้านข้าง กับเรือนกายสูงใหญ่ ในชุดคลุมสีขาวที่ปรากฏให้เห็น กำลังฉายรังสีรุนแรง แผ่กระจายออกมา หยุดทุกการเคลื่อนไหว ของคนที่เพิ่งมาใหม่ทันที ดวงตาตื่นตระหนกระคนตื่นเต้นและสับสน จดจ้องร่างที่กำลังนั่งให้ความสนใจอยู่กับภาพและเสียงบนหน้าจอทีวีขนาดใหญ่ เขา นั่งเอนกายพิงแผ่นหลัง และไหล่กว้างไปกับพนักโซฟาหนังเนื้อนิ่มตัวใหญ่ สีขาวของเสื้อคลุม ตัดกับสีผิวเข้มคม ส่งให้เขาดูโดดเด่นอยู่ท่ามกลางความหรูหราของเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง ในห้องรับแขกขนาดใหญ่กว้างขวาง ซึ่งจัดวางเป็นระเบียบอย่างมีสไตล์ ในมือข้างหนึ่ง มีแก้วทรงสูง ซึ่งหล่อนทราบดีว่า ของเหลวสีสวยนั่น คือไวน์ชั้นดี และถือเป็นของโปรดของเขาเช่นกัน หล่อนเผลอเหลือบมองไปยังเขาอีกครั้ง ทันได้เห็นริมฝีปากหยากหนาขยับเปิดออก ในจังหวะเดียวกับแผงอกเคลื่อนไหวขึ้นลง พร้อมกับเสียงเร่งเร้าบนหน้าจอ ใบหน้าแหงนหงายปลายคางเชิด ก่อนจะขยับลำขาแข็งแกร่งแยกออกช้าๆ จนสาบเสื้อคลุมเลื่อนเปิด จะยืนอีกนานไหม เริ่มทำงานได้หรือยัง ฉับพลันนั้น เสียงทุ้มเปล่งออกมาจากริมฝีปากที่กำลังเผยออ้า เปลือกตาหนา ยังพริ้มหลับอย่างผ่อนคลาย สองแขนแข็งแรงนั้น ถูกวางพาดไปตามความยาวของพนักโซฟา ภาพเคลื่อนไหวบนหน้าจอทีวี และเสียงอันแสดงถึงความดุเดือด ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง มันคลอเคลียหนักเบาไปกับจังหวะหายใจของบุรุษร่างสูง ที่กำลังนั่งรอคอย เขายังคงแหงนใบหน้าหลับตาพริ้ม โดยท่าทีนิ่งเงียบ มีเพียงลำขาทั้งสองข้าง ที่ขยับแยกกว้าง เพื่อปลดปล่อยบางสิ่งให้ดีดเด้งออกมา จากสาบเสื้อคลุมที่หลุดลุ่ย เรือนร่างอัดแน่นไปด้วยมัดกล้ามสีเข้มด้านหน้า เปิดโล่งสู่สายตา ทุกอย่างที่เห็นยังคงสร้างความตื่นตะลึง และสั่นคลอนความเป็นหญิงให้มีชีวิตชีวาได้เสมอ แผงอกหนันแน่น หน้าท้องตึงกระชับเป็นมัดกล้าม ถูกปกคลุมด้วยเส้นขนหยาบหยักสีเข้ม เป็นริ้วยาวลงมา อย่างเป็นระเบียบ จนกระทั่งบรรจบกับกลุ่มขนดกดำเป็นประการ พิทักษ์แหล่งพลังแห่งความเป็นชาย อันทรงอานุภาพที่ตั้งตระหง่านแข็งชัน ความแข็งกร้าวที่เคยประกาศศักดา ฝังแน่นเข้ามาในกายหล่อน รายมนหฤหัน สูบกลืนทุกหยาดหยดออกจากร่างจนแทบไม่มีอะไรหลงเหลือ ทิ้งเอาไว้เพียงความกำซาบซ่าน โหยหาและหิวกระหายนานนับเดือน ความอ่อนแรงยังหลงเหลืออยู่มาก แต่เมื่อเปลือกตาขยับเปิดได้ ก็ต้องรีบชันตัวขึ้นนั่งด้วยอาการเบลอจัด ผ้าคลุมเตียงกองอยู่ใกล้ประตู หมอนใบใหญ่นอนนิ่งอยู่บนเก้าอี้ข้างหน้าต่างบานยาว สุดท้ายกับบราเซียขนาดคับซีสีแดงเพลิง ห้อยต่องแต่งแน่นิ่งอยู่บนกระจกหน้าโซฟาขนาดเล็กสีขาว ฝืนความง่วงงุน สลัดศีรษะสองสามที เพื่อขับไล่ความอ่อนล้าในร่างกาย อาการเมื่อยขบตามเนื้อตัว และอาการปวดตึงแสบร้อนบริเวณความสาว เหล่านี้ล้วนยืนยันว่าเหตุการณ์ทุกอย่างได้เกิดขึ้นจริง หญิงสาวขยับสองขาสั่นเทา หดเข้าหาตัว พลางเอื้อมมือคว้าผ้าห่มผืนใหญ่ขึ้นมาคลุมร่าง ไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศกระทบผิวหล่อนจนรู้สึกหนาวยะเยือก เน่ซายอยากทิ้งตัวนอนต่ออีกสักพัก เนื่องจากร่างกายอ่อนเพลียเต็มที ทว่าเมื่อเอนกายแนบใบหน้าลงไปกับหมอน หล่อนก็ไม่อาจข่มตาให้หลับลงได้ ตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกา บอกเวลาเกือบ4 โมงเย็น เป็นเวลาที่ควรเตรียมตัวออกไปทำงานได้แล้ว หญิงสาวยันตัวเองลุกขึ้นจากที่นอนอีกครั้ง สูดลมหายใจยาว เพื่อขับไล่อาการเมื่อยขบทั้งหลายทิ้งไป พลางยืดแขนขาบิดไปมา ให้ร่างกายได้ตื่นเต็มตา ก้าวเท้าลงจากเตียงด้วยสภาพทุลักทุเลเต็มที ขาทั้งสองข้างสั่นเทา เมื่อแตะลงสัมผัสพื้นพรมแทบทรุดลงไปกอง หากไม่ใช้ มือเรียวของเธอ จิกผ้าปูที่นอนเอาไว้เสียก่อน เหลือเวลาราวอีก30 นาทีก่อนจะเริ่มงาน มันคงพอให้เนตรทรายได้อาบน้ำ หาอาหารใส่ท้องประทังความหิว และอาการอ่อนเพลียได้บ้าง เนตรทรายอาบน้ำแต่งตัว ด้วยชุดฟอร์มของทางร้าน พอเสร็จแล้วก็เดินมาหยุดหน้าโต๊ะกระจก มือที่กำลังใช้แปรงหวีผมหยุดชะงัก เมื่อสายตาปะทะเข้ากับรอยสีกุหลาบบริเวณลำคอ หล่อนนิ้วหน้าเล็กน้อย ด้วยความหงุดหงิดใจ ขณะรีบมัดผมเป็นหางม้า แล้วหันมาจัดการกับร่องรอยเหล่านั้นด้วยครีมรองพื้นชนิดพิเศษ ในใจก็นึกตำหนิต้นเหตุที่ทำให้เกิดรอยเหล่านี้ ทว่าอีกใจหนึ่งก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเหตุนี้ทำไมเขาไม่ระวังตัวเหมือนครั้งก่อน ปกติเขาจะหาความสุขกับร่างกายหล่อนอย่างเต็มที่และหนักหน่วง แต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่ความดุเดือดนั้นจะทิ้งร่องรอยเอาไว้นอกร่มผ้าเช่นครั้งนี้ เดาว่าคงเป็นเพราะระยะเวลาเกือบ6 เดือนที่เขาหายไป อาจทำให้การยับยั้งระงับอารมณ์ค่อนข้างทำได้ยาก ขนาดหล่อนเองยังเผลอเปิดเผยความหิวกระหาย และตักตวงจากเขารุนแรงไม่ต่างกันเลย เนซายสลัดความคิดเหล่านั้นทิ้งไปก่อน หล่อนไม่มีเวลาว่างมากพอ จะมาสิ้นเปลืองกับเรื่องไร้สาระเช่นนี้ ในเมื่องานของหล่อนเสร็จลุล่วงแล้ว ดวงตาสำรวจผลงานปกปิดร่องรอยบนผิวเป็นครั้งสุดท้าย ผุดยิ้มขึ้น เมื่อรองพื้นราคาแพงใช้งานได้ดีสมกับคำโฆษณา ความจริง หล่อนไม่ได้อยากคิดซื้อมาใช้เอง เพราะเนซายไม่ชอบแต่งหน้า แต่ที่ซื้อก็เพราะเกรงใจแรงเชียร์ของเพื่อนพนักงานร้านกาแฟ ที่หารายได้พิเศษ ด้วยการขายเครื่องสำอางออนไลน์ มันเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนี้ จนหล่อนเคยอยากลองทำบ้าง หากเรียนจบแล้ว เนตรทรายใช้เวลาราว10 นาที ก่อนจะรีบเดินออกจากห้องนอน หล่อนไม่มีเวลาจัดเก็บเตียงนอนให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย เพราะเกรงจะไปเข้าทำงานสาย ปล่อยร่องรอยพิศวาสเอาไว้เบื้องหลัง ก่อนจะหันหน้าเดินตรงไปยังประตู ด้วยฝีเท้าที่รีบเร่ง ผ่านโถงรับแขก ยังมีเสียงทีวีดังอยู่ เธอจึงหยุดชะงัก นิ้วหน้าทันที เพราะเข้าใจว่าเจ้าของห้องน่าจะปิดมันก่อนออกไป ขณะที่คิด หล่อนเตรียมจะหมุนร่างเดินไปจัดการ ก็ต้องร้องอุทานเพราะไม่รู้เดินชนกับอะไร เพราะมัวแต่สนใจควานหาโทรศัพท์ในกระเป๋า จึงไม่รู้ว่าตอนนี้เธอไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เนตรทรายยืนตัวแข็ง เมื่อแหงนหน้าขึ้นแล้วมองเห็นใบหน้าคมเข้มของเจ้าของห้อง หล่อนแปลกใจมากกว่าที่เห็นเขายังอยู่ ทางด้านคนที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องรับแขก ย่นคิ้วมองร่างในชุดแปลกตา เขาไม่เคยเห็นหล่อนในชุดกางเกงยีน เสื้อยืดคอปกสีขาวเรียบร้อยแบบนี้ ก็ใช่สิ ทุกครั้ง ยามเขาเดินเข้ามาในห้องนี้ หล่อนก็รอรับด้วยเรือนร่างในอาภรณ์น้อยชิ้น บางครั้งก็เจอในชุดนักศึกษาเพราะเพิ่งเลิกเรียน หรือจะพูดให้ถูก คือตลอดเวลาที่อยู่ในห้องนี้ ชุดที่เขาเห็นบ่อยสุดคือชุดวันเกิด และสถานที่ที่โปรดปรานที่สุดก็คือเตียงนอน โซฟา โต๊ะกินข้าว สุดท้ายก็แทบทุกมุมในห้องนี้ ที่เขาใช้เพื่อเสพความหอมหวานจากหล่อน จะออกไปไหน คนตัวสูงย่างเท้าเข้าใกล้ เอ่ยปากถามสั้นๆ ใช้สายตากวาดมองไปตามเนื้อตัวขาวผ่อง ขมวดคิ้วกับรอยจางๆบนข้อมือหล่อน รีบผละสายตาจากบริเวณนั้น แล้วเดินวนรอบตัวคนกำลังยืนตะลึง มองหาร่องรอยแบบเดียวกัน จนเมื่อสะดุดกับรอยช้ำที่ถูกหางม้าของหล่อนปิดไว้ เดิมทีมันไม่ได้ชัดมาก แต่เมื่อเขาใช้หัวแม่มือถูเบาๆ ครีมรองพื้นที่ปกปิดเอาไว้ก็หลุดออก รอยนั้นปรากฏชัดขึ้น จนเขาต้องสบถคำหยาบออกมา ร่างบางเองก็สะดุ้งเฮือก เกือบจะถอยหนี ถ้าไม่มีมือเขายึดหัวไหล่เอาไว้ บัดซบเอ้ย น้ำเสียงดุดัน และลมหายใจหอบ เพราะเจ้าตัวกำลังโมโหโดยไม่รู้ตัว เขาเผลอลงมือหนักไป จนทำให้เนตรทรายหน้าสลด แต่ไม่กล้าเอ่ยท้วงเพราะเกรงจะสร้างความไม่พอใจให้อีกฝ่ายยิ่งขึ้นไปอีก ทรายจะออกไปทำงานค่ะ เนตรทรายคิดว่าเสียงสบถหยาบคายนั่นเป็นเพราะเขาไม่พอใจที่หล่อนออกไปทำงานแม้จะเจ็บไหล่ตรงที่ถูกบีบแต่ก็ต้องข่มใจเอาไว้ หล่อนไม่รู้ว่าเขาหงุดหงิดด้วยเรื่องใด หรือความจริงแล้วหล่อนไม่เคยเดาความคิดเขาได้เลยต่างหาก ในข้อตกลง ไม่ได้ห้ามเรื่องงานพิเศษ ทรายทำหลังเลิกเรียนค่ะ ทรายไม่เคยมาทำงานให้คุณไม่ได้ไม่ใช่เหรอคะ คือ อุ๊ย หญิงสาวชะงักคำพูดลนลานของตัวเองเมื่อมือของคนกำลังโกรธกระตุกชายเสื้อยืดออกจากขอบกางเกงยีนแล้วถลกมันขึ้นสูงจนมากองอยู่เหนือทรวงอกอวบ เนตรทรายเผลอยกมือขึ้นโอบหน้าอกด้วยความตกใจ กัดปากแน่นกลั้นลมหายใจก่อนจะอ้าปากเตรียมร้องห้ามเพราะเข้าใจว่าอีกฝ่ายจะลากหล่อนขึ้นเตียง หุบปาก เสียงห้วนดังขึ้นขัดจังหวะ ก่อนริมฝีปากอยากจะเม้มแน่น ระงับอาการบางอย่างที่กำลังวิ่งขึ้นมาจุกลำคอ รอยสีกุหลาบตามเนื้อตัวหล่อน ทำให้เขารู้สึกผิด และมันกระตุ้นอารมณ์ดิบในตัว ให้พุ่งพล่านเช่นกัน จนต้องเม้มปากแน่นเพื่อระงับความร้อนในกายที่กำลังเริ่มเดือด อันที่จริงเขาควรกลับออกไปจากที่นี่หลังอิ่มหนำกับเรือนร่างของหล่อนแล้ว การตัดสินใจผิดพลาด ทำให้ตนต้องได้รับความทรมานอย่างไม่น่าให้อภัย คนตัวสูงพยายามปรับลมหายใจให้คงที่ ก่อนจะกลับมาสนใจสิ่งที่อยากรู้ เธอยังไม่ได้ตอบว่ากำลังจะออกไปไหน เนตรทรายจะรับมือกับเขาอย่างไรดี เงินที่โอนให้ทุกเดือนไม่พอหรือไง ขณะกำลังสับสนกับเสียงทุ้มดังแทรกขึ้นมาก่อน ใบหน้าเย็นชาเดาอารมณ์ไม่ถูก กำลังจ้องมองมายังหล่อน และอาการเลิกคิ้วนิดๆนั่น ทำให้เนตรทรายรีบตอบคำถามทันทีเช่นกัน พอค่ะ แต่ทรายอยากหาเงินเองบ้าง ร้านกาแฟใกล้คอนโดเปิดรับพนักงานพาร์ทไทม์ทรายก็เลยไปสมัครค่ะ ทำได้เกือบ5 เดือนแล้ว เนตรทรายบอกรายละเอียดทั้งหมด